แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยช่วยกิจการไทยรายย่อยโปรโมทฟรี ไปชมกันเลยจ้า
นิดค่ะ มีผลไม้ที่เด่นมีเชอรี่ แอปเปิลเอนวี่ส้มออสเตรเลียองุ่นอเมริกา 081 813 4937
เส้นหมี่แห้ง แค่ปลาหมึกกรอบนะ ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านลูกชิ้นปลาเฉลิมกรุง เกี๊ยวลูกชิ้น เย็นตาโฟ แล้วก็ต้มยำ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งค่ะ เอาได้แล้วนะคะ
ชื่อนีกาแฟค่ะ ขายกาแฟโบราณแล้วก็เป็นน้ำพวกน้ำผลไม้สดปั่นขายอยู่ที่ตลาดมารวยท่าข้ามค่ะ 0851476153
โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทยช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะจ๊ะ